สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMC Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้นะคะที่เราจะมาพบกันกับช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณค่ะ ก็ทักทายนะคะ ไปยังคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมผ่านทางช่องทาง Zoom นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ ที่ไหนนะคะ ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยเราก็ซูมกันเข้ามาหานะคะแล้วจะได้เห็นหน้ากันว่าแต่ละท่านเนี่ยอยู่ที่ไหนกันบ้างนะคะ ก็แชทพิมพ์ข้อความกันเข้ามาได้เลยนะคะ มาพูดคุยกันนะคะ ว่า เป็นยังไงกันบ้างสถานการณ์ของแต่ละท่านในตอนนี้มีความสุขสดใสสดชื่น ในการที่ได้ติดตามรับชมรายการของทางสถานีซูมแบบนี้ยังไงกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่ารายการ Zoom Idol นั้นก็จะคัดเลือกนะคะไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพค่ะ มาร่วมกันแบ่งปัน มาร่วมกันพูดคุยนะคะ เพื่อที่จะแชร์แนวทางในการดำเนินชีวิตที่พวกเขาเหล่านั้นค่ะ ได้นำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ ไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้ชีวิตของพวกเขานั้นมีความสุข และก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ เช่นเดียวกับไอดอลของเราในวันนี้นะคะ ที่ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ดีมากๆเลยได้พบยอดกัลยาณมิตร แนะนำค่ะให้มาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ยอดมหาปูชนียาจารย์นะคะ จนได้นำมาสู่การปฏิบัติทำให้ชีวิตของตัวเอง ชีวิตครอบครัวคนรอบข้าง มีแต่เรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นมากมายเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ก็มีบทบาทหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ส่งความสุขค่ะ เรียกได้ว่าเราก็รู้จักกันดีเลยนะคะ ว่าหน้าที่ของผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็พร้อมแล้วที่จะร่วมพูดคุยกับทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับค่ะ คุณบำเพ็ญนามวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัท TBP Construction จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแอนสุชาดา แล้วก็สมาชิกซูมทั่วโลกนะคะ
ค่ะโหวันนี้นะคะ ส่งหัวใจให้พี่เพนหน่อย ถ้าใครนะ ได้มีโอกาสติดตามนะคะ พี่เพนนี่ดังไปถึงในจอโรงหนังภาพยนตร์เรียบร้อยแล้วนะคะ จอเงินเลยนะคะ ไปเป็น นักแสดงสมทบ <laughs> นักแสดงเลยนะคะ โอ้โห
ค่ะ
หนึ่งในนางเอกของหนังเรื่องเอหิปัสสิโกเลยนะคะ นี่ดังสุดๆเลยวันนี้ได้มาพูดคุยสัมภาษณ์กันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องให้พี่เพนแนะนำตัวเองก่อนว่าตัวตนดีกว่าก่อนที่จะมีโอกาสได้ก้าวสู่จอเงินอย่างนั้นนะคะ ตัวตนเลยก่อนที่จะได้รู้จักวัดพระธรรมกายเป็นยังไงบ้างคะพี่เพน
ค่ะจริงๆตัวตนตอนนั้นเราก็ว่าเราเป็นคนปกตินะคะแต่เราไม่มีศีลห้าไม่เคยรักษาศีลห้าไม่เคยรักษาศีลแปด ไม่เคยนั่งสมาธิในชีวิต
ค่ะ
เราก็คิดว่าเราดีที่สุดแล้วเราไม่เบียดเบียนใครแต่จริงๆแล้ว มันไม่ใช่เรายังไม่ได้ทำประโยชน์เพื่อตัวเราเลย ค่ะ
แล้วตอนนั้นชีวิตครอบครัวเป็นยังไงคะที่ยังไม่ได้มีโอกาสมา รู้จักกับวัดเนี่ยค่ะ
ชีวิตครอบครัวก็ สุขสลับทุกข์ทางโลกนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็ สุขทุกข์สลับกันไปแต่จะร้องไห้บ่อยมากอ่ะเพราะว่ามีแต่เรื่องเสียใจเข้ามาให้เราได้เสียใจเพราะว่าก็บ้านเราไม่มีศีลนะคะ ศีลห้าข้อไม่มีเลย
ตอนนั้นที่พี่เพนยังไม่รู้จักเรื่องราวของศีลห้าเนี่ยรู้ไหมว่าเพราะว่าเราขาดเรื่องราวของศีลทำให้ครอบครัวไม่มีความสุข
ค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะ มีแต่คิดว่าเราจะทำดีให้สุดแต่ไม่รู้ว่าทำดีอย่างไรนะคะ แต่เราก็จะเป็นคนดีเป็นแม่บ้านที่ดีทำกับข้าวกับปลาพูดเพราะๆก็แค่นี้ค่ะทำอาหารอร่อยๆที่สามีอยากทานแต่เป็นประเภททานที่ของสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้วตอนนั้น
ชีวิตคนอื่นทั้งนั้นเลยแต่เราไม่รู้ว่าเราบาปอะค่ะ
โอ้นะคะโอ้โหตอนนี้น่าจะสัญญาณอินเทอร์เน็ต <laughs> ภาพของพี่เพนหายไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะ คือ โอ้นะคะน่าจะ เดี๋ยวขออนุญาตติดต่อกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะน่าจะเป็นระบบของสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีปัญหาทีนี้อยากพูดคุยกับสมาชิกซูมก่อนว่าใครมีโอกาส ดีกว่าได้ดูหนังเรื่องเอหิปัสสิโกแล้วนะคะโอ้โหมันก็ฉายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะว่าใครมีโอกาสได้ดูหรือว่าได้รับชมเนี่ยได้เห็นเรื่องราวของพี่เพนแล้วเป็นยังไงแชทกันเข้ามาคุยกันนิดนึงนะคะว่าดูแล้วเนี่ยได้ข้อคิดอะไรจากหนังเรื่องนี้รวมไปถึงเรื่องราวของพี่เพนเนี่ยที่ได้มีโอกาสเป็นผู้ถ่ายทอดนะคะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวัดพระธรรมกายในฐานะหนึ่งคนที่เปิดใจ เข้ามาสัมผัสถึงคำสอนของมหาปูชนียาจารย์แล้วก็นำไปปฏิบัติแล้วสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวในวันนี้แหละพี่เพนจะมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวดีๆที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวกับการได้มีโอกาสมารู้จักเรื่องราวของศีลห้าเนี่ยมันทำให้ชีวิตของพี่เพนมีความสุขได้อย่างไรแล้วก็เชื่อได้แน่ว่าสมาชิกหลายๆท่านเนี่ยนะคะที่ยังไม่มีโอกาสได้มารู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ของพี่เพนเนี่ยเมื่อฟังแล้วเนี่ยอาจจะได้แนวทางในการที่จะเปลี่ยนชีวิตหรือพลิกชีวิตให้มาเจอกับความสุขได้อะตอนนี้พี่เพน มาหาเราเรียบร้อยแล้วกลับเข้ามาแล้วนะคะพี่เพนคะได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับสมาชิกก่อนนี่พี่ฟ้าพิมพ์มาแล้วนะคะดูแล้วยอดเยี่ยมทุกคำพูดมาจากความจริงใจของพี่เพนเลยค่ะ ถูกต้องเนาะเพราะว่า คือทำแล้วเนี่ยปฏิบัติแล้วได้เห็นผลเนี่ยคนก็กล้าพูดว่าสิ่งที่ทำนั้นมันมีผลจริงๆกับชีวิตของเขานะคะ มีใครนะแชทเข้ามาได้อีกนะคะสมาชิกทั้งในส่วนของสาธุชนทั่วไปแล้วก็สำนักสื่อ DMC นะเผื่อว่ามีใครอยากจะถามคำถามกับพี่เพนนะคะว่าเอ๊ะ พี่เพนเนี่ยแก้ปัญหาชีวิตยังไงเนาะชีวิตถึงแบบดีขึ้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นจนตอนนี้เนี่ยนะคะได้ถ่ายทอดเรื่องราวความสุขแบบนี้ไปสู่คนอื่นแล้วก่อนที่จะมีโอกาสได้เข้ามาคุยกับพี่เพนเมื่อสักครู่นี้พี่เพนก็เล่าให้ฟังว่าไปทำหน้าที่กัลยาณมิตร ชวนคนเข้าซูมค่ะแล้วก็เป็นคนที่ยังไม่เคยรู้จัก วัดพระธรรมกายเนี่ยนะคะให้เขาได้มีโอกาสมาฟังเรื่องราวดีๆผ่านซูมโดยเฉพาะโอ้โหพิธีกรฟังแล้วก็ปลื้มใจรวมไปถึงทีมงานที่ทำรายการนี้เราก็ปลื้มใจพี่เพชรเล่าให้ฟังว่ามีคนที่ยังไม่ได้มีโอกาสมารู้จักวัดพระธรรมกายแต่ดูรายการแล้วก็ดูรายการ ZOOM IDOL เนี่ย เขาบอกว่าทำให้เขาได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตอย่างมากมายแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจะเป็นแฟนคลับของรายการ ZOOM IDOL แล้วนะคะเราฟังพี่เพนแบบนี้เราก็ปลื้มใจกับการทำหน้าที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆเพื่อที่จะให้เพื่อนมนุษย์ของเราเนี่ยแหละค่ะมีความสุขร่วมกันแล้วก็อยู่บนโลกนี้ร่วมกันอย่างมีความสุขแบบเป็นปกตินั่นก็คือเรื่องราวของการที่มารักษาศีลห้ารู้จักเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีในชีวิตด้วยตอนนี้พี่เพนกลับมาหาเราแล้วค่ะพี่เพนคะได้ยินเสียงน้องแอนไหมคะ
เรื่องนี้เลยเดี๋ยวมันดังอีก
พี่เพนคะได้ยินเสียงน้องแอนไหมคะ
ได้ยินจ้า
โอเคค่ะเรามาคุยกันต่อเลย นะคะพี่เพน
จ้า
ค่ะเป็นยังไงบ้างพอหลังจากที่เรารู้แล้วว่าชีวิตของเราไม่มีความสุขค่ะพี่เพน แก้ปัญหาชีวิตยังไงต่อคะ
ก็ ตอนนั้นเราไม่รู้ค่ะแต่พอดีมีคุณครูอาจารย์ยุพาวดีค่ะ ก็ แนะนำลูกสาวว่าให้ไปวัดพระธรรมกายสิเดี๋ยวครอบครัวหนูจะมีความสุขเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ลูกสาวก็มาอ้อนบ่อยนะคะอ้อนเป็นเดือนหลายเดือนเหมือนกันให้พาไปพระธรรมกาย
อืม ค่ะ
แต่เราไม่สนใจไปเพราะว่ามันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้มันไกลอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็พอลูกอ้อนบ่อยๆก็เลยไปแต่พอไปแล้วโอ้โหประทับใจค่ะ
สิ่งที่ประทับใจมีอะไรพี่เพนบ้างคะ
ประทับใจตั้งแต่เริ่มเดินทางเลยค่ะเห็นผู้นำบุญผู้นำรถอ่ะ แต่งตัวชุดขาวสวยจังเลยสะอาดสวยดูสงบร่มเย็นแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีค่ะ พอเราเห็นแล้วรู้สึกสบายใจค่ะ แล้วก็พอขึ้นรถไปพอไปถึงวัดยิ่งประทับใจมากเลยโอ้โหทำไมคนเยอะแต่มันเป็นระบบระเบียบแล้วก็เวลานั่งสมาธิจะนิ่งเงียบมากเลยอันนั้นเป็นครั้งแรกที่รู้จักคำว่าสมาธิค่ะ
ค่ะ ค่ะครั้งแรกกับการรู้จักคำว่าสมาธิตอนนั้นได้ลองปฏิบัติแล้วหรือเปล่าแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้มีโอกาสมาสัมผัสแล้วรู้จักสมาธิอะค่ะ
ค่ะก็ได้ลองนั่ง กับที่วัดอะค่ะพานั่งที่หลวงพ่อพานั่งนะคะแต่ก็ ไม่นานแต่มันสัมผัสความสุขภายในได้อะว่าโอ้โหทำไมมันมีความสุข ลืมความทุกข์ที่เรามีอยู่อะลืมความเครียดความทุกข์ที่เรามีมันมีความสุขแบบใจมันชื้นมีความสุขมากเลย ก็ติดใจค่ะพอกลับมาก็มาปฏิบัติต่อที่บ้าน
ค่ะ ตอนนั้นปฏิบัติคนเดียวหรือว่าลูกได้ปฏิบัติด้วยคะหรือว่าทั้งครอบครัวเลยตอนนั้น
ก็ปฏิบัติ ชวนค่ะชวนลูกทำเลยค่ะ แต่ว่าคุณพ่อยังไม่ทำนะคะ
ค่ะ
ก็ทำทุกวันเลย ตั้งแต่9 โมงเช้าถึงเที่ยงวันนึงประมาณ5 ชั่วโมงอ่ะ แรกๆนะคะ
โอ้จริงจังเลยนะคะกับการนั่งสมาธิ
มันก็ โอ้มันยิ่งนั่งมันยิ่งมีความสุขมันยิ่งมีพลังยิ่งเอ๊ะทำไมเราอยากออกไปชวนคนอื่นไปวัดนี้จังเลยเราอยากทำหน้าที่จังเลยทำไมข้างในมันกระตุ้นอ่ะแล้วก็มันกระตุ้นให้เราอยากรักษาศีลน่ะเรา
ค่ะ
มันความคิดขึ้นมาหมดเลยค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของรักษาศีลเพราะว่าที่พี่เพนบอกตอนแรกของรายการว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักเรื่องราวของศีลห้าพอมีโอกาสมาวัดมานั่งสมาธิมารู้เรื่องราวของศีลห้าแล้วพี่เพนปรับตัวเองยังไงแล้วก็ปรับ ครอบครัวยังไงให้มีโอกาสได้รักษาศีลห้าคะ
ก็ชวนครอบครัวนะคะว่า เรามารักษาศีลห้ากันเถอะเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาเนี่ย มันมีคือเป็นหนทางไปนรกหมดเลยอ่ะเราไม่รอดสักขุมเลยนะแต่ถ้าเราได้มีโอกาสรักษาศีลห้าเนี่ยเราก็ครอบครัวเราจะดีขึ้นแล้วก็ชีวิตหลังจากละจากโลกนี้ไปเราก็จะปลอดภัยด้วย ก็มาชวนกันเริ่มจากเรื่องการอาหารก่อน
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าทำอาหารนี่แฟนสั่งทิ้งโอ้โหหอยแครงทิ้ง3 โลไม่รู้กี่ร้อยชีวิตเลยเงี้ย้
โอ
เริ่มรักษาก่อนแรกๆแต่แฟนเขาก็บอกว่า เขาตอนแรกเขายังไม่เอาด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่เราอยากเราก็ชวนเรื่อยๆเรื่อยๆตอนหลังมาก็เริ่มบอกว่า เราอยากรักษาศีลน่ะไม่อยากทำตรงนี้
ค่ะ
ซื้อของที่มันตายแล้วมาทำอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่แรกๆแฟนก็ยังรับไม่ได้บอกว่าไม่อร่อยมันจืดไม่อร่อยเงี้ยค่ะ
อาค่ะ
ก็บอกว่าอดทนเอาเพื่อไปสวรรค์อดทนเอา
อืม
ชินบอกเขาว่าเดี๋ยวก็ชินก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยจนชินเลยค่ะ
อืมแล้วตอนนั้น
แล้วก็ทำ
แล้วตอนนั้นคุณพ่อบ้านเนี่ยแบบ
ทางบ้าน
รู้สึกอึดอัดหรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมว่าที่ <chuckles> ทำไมภรรยาของฉันเปลี่ยนไปเขามีการมาบ่นไหมคะเออ
แรกๆก็จะบอกว่าอย่ามายุ่งกับชีวิตเขาอะไรเงี้ยก็บอกว่าให้เลิกเหล้านะเนี่ยมันไปนรกนะอะไรเงี้ย
อืม
ก็เราก็หาหนังสือเกี่ยวกับเรื่องศีลเรื่องอะไรมาอ่านเริ่มหาหนังสือมาอ่านแล้วไปวัดก็ไปหาหนังสือมาอ่าน แล้วก็พอไปวัดเขาก็ให้เรียนในธรรมศึกษาเราก็ไปเรียนค่ะช่วงเที่ยงเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงเขาเปิดเรียนเราก็อยากรู้อะค่ะอยากรู้ก็ไปเรียน มันก็ยิ่งรู้เรื่องขึ้นมากขึ้นเงี้ยค่ะแล้วก็มาคุยกับที่บ้าน ชวนนั่งสมาธิด้วยชวนรักษาศีลด้วย ชวนตักบาตรหน้าบ้านด้วยเพราะว่าพระมาถึงหน้าบ้านแต่เราแล้วแต่อารมณ์อ่ะบางทีเราอยากตักก็ตัก
อืม อืม
เราไม่อยากก็พระก็เดินผ่านหน้าบ้านเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่พอตอนหลังมาเราเริ่มรู้แล้วว่าการทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิมันสำคัญสำหรับชีวิตเรา ก็จะพาครอบครัวตักบาตรหน้าบ้านทุกวันเลยจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม อืมทีนี้อยากให้พี่เพนเล่าลำดับของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครอบครัวว่าพอได้มีโอกาสชวนทุกคนในครอบครัวรักษาศีลแล้วบรรยากาศในบ้านนะคะมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะมีความสุขมากเลย ใจมันจะเย็นมีความสุขอ่ะเพราะว่ามันไม่มีการหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะคะ
อืม
แล้วก็เราก็สบายใจตรงที่ว่าเราไม่ได้สั่งฆ่าปกติเราไปตลาดเราจะชี้เอาตัวนั้นเอาตัวนี้เอาตัวนั้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราสบายใจตรงที่เราไม่ได้สั่งฆ่าใครไม่ได้สั่งฆ่าชีวิตใครอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในบ้านเราก็มีความสุขแล้วพอแฟนเริ่มรักษาศีลด้วยกันเริ่มนั่งสมาธิด้วยกัน มันก็ใช้คำพูดดีๆต่อกันเงี้ยค่ะไม่เจ้าอารมณ์พอไม่เมามาแล้วใช้ คำพูดแรงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เปลี่ยนหมดเลยครอบครัวก็จะอบอุ่น อบอุ่นมีความสุขอะค่ะ
อืมทีนี้พอครอบครัวพี่เพนมีความสุขอบอุ่นแล้วอย่างที่พี่เพนพูดพี่เพนขยายเรื่องราวดีๆแบบเนี้ยต่อกับคนรอบข้างยังไงก็คือการที่พี่เพนได้บอกตั้งแต่แรกพอนั่งสมาธิแล้วมันมีความรู้สึกว่าอยากไปชวนคนอื่นเขามานั่งสมาธิมาปฏิบัติธรรมมาวัดมารักษาศีลอะไรเป็นจุดประกายที่อยากให้พี่เพนทำหน้าที่ตรงนี้อะคะ
ค่ะ เราอยากให้ครอบครัวอื่นมีความสุขเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วอยากให้เขารู้เป้าหมายชีวิต อยากให้เขารู้ว่าเนี่ยไปวัดธรรมกายแล้วชีวิตมันดีมีความสุขจริงๆนะ ก็ไปหาชวนค่ะถ้าเห็นใครแบบ กินเหล้าหรือเราชวนเขาไม่ได้เราก็ไปชวนเมียเขาก่อน
อืม
เอาหนังสือไปให้อ่านก่อนเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ชวนไปวัดพอชวนไปวัดก็ชวนนั่งสมาธิ แล้วก็ชวนรักษาศีล ก็มีเยอะมากเลยค่ะที่ครอบครัวไม่มีศีลเลยเยอะมีเมียน้อยมั่งกินเหล้าอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเดี๋ยวนี้นะเป็นครอบครัวธรรมกายเยอะมากเลยค่ะ
อืม อืมทีนี้
แล้วก็มีกำลังใจที่ ใช้บ้านของตัวเองเลยเป็นบ้านสวดมนต์รองรับ
อ่า
ชาวบ้านข้างบ้านเราเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ชวนให้มาฟังธรรมให้มานั่งสมาธิ แล้วมันทำให้เรามีความสุขอะที่เราเป็นผู้ให้อะค่ะ
ค่ะ อืมครั้งหนึ่งนี่เวลาที่พี่เพนเปิดบ้านให้มาปฏิบัติธรรมมาฟังธรรมกันเนี่ยชาวบ้านหรือว่าคนในแถวๆนั้นเนี่ยที่มาปฏิบัติธรรมกันประมาณกี่คนคะพี่เพน
โอ้แรกๆที่เปิดครั้งแรกเลยอ่ะคือบ้านมันเล็กอ่ะ17 ตารางวาแต่คนมา 30-40 คนได้อ่ะนั่งถึงถนนเลยค่ะ
โอ้โหนั่งถึงถนนเลยนะคะ
ค่ะก็เวลาตอนนั้นบ้านเรามันเล็กก็ เวลาจะจัดสวดมนต์ก็ยกของไปกองหน้าบ้านหมดเลยแล้วก็
โอ้
ให้คนมาสวดมนต์พอคนกลับหมดแล้วก็ขนของเข้าบ้านทำแบบนี้ค่ะเป็นหลายปีเหมือนกัน
โอ้โหสุดยอดเลยนับถือน้ำใจพี่เพนมากเลยนะคือขนของออกจากบ้านแล้วขนของเข้าบ้านเนี่ยมันเหนื่อยนะคะพี่เพนแต่ทำไมพี่เพนถึงอยากทำอะไรแบบนี้อะคะมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากเลยนะแต่ว่ามันมีความสุขยังไงที่ได้ทำหน้าที่แบบนี้ค่ะ
ค่ะ เหนื่อย อยากให้คนอื่นมีความสุขอะค่ะอยากให้เขา ได้พบหนทางสว่างของชีวิตเหมือนอย่างที่เราไปพบมาอย่างเงี้ยมันเหมือนโอ้โหถ้าเราไม่ได้ไปพบวัดพระธรรมกายนี่มันเหมือนชีวิตเรา ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะค่ะ
อืม
ทั้งที่เราก็เป็นคนชอบทำบุญนะไปวัดไปวาแต่ว่ากลับมาเราไม่มีกำลังใจในการรักษาศีลแล้วก็ไม่รู้เรื่องนั่งสมาธิเลย
อืม อืม
แต่พอเราไปรู้มาแล้วเรามาทำแล้วมันดีมันเปลี่ยนแปลงได้มันดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากให้คนอื่นรู้ด้วยทราบด้วยแล้วก็ทำด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็พยายาม ชวนให้มากที่สุดที่จะไปรู้เรื่องความจริงของชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทีนี้มีเรื่องราวที่ประทับใจเกิดขึ้นไหมคะกับการทำหน้าที่แน่นอนว่ามันจะต้องมีเคสที่เกิดความเปลี่ยนแปลงในครอบครัวอยากให้พี่เพนได้ยกตัวอย่างสักหน่อยค่ะกับการทำหน้าที่แบบเนี้ยเปิดบ้านปฏิบัติธรรมแล้วคนที่เขามาปฏิบัติธรรมมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ
โอ้เอาใกล้ตัวเลยนะคะ ก็คือในหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีหมู่ กลุ่มแม่บ้านนะคะกลุ่มขาเมาส์กลุ่มขาเหล้าขายาดองอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหมาหลายขาเลยนะคะ
ก็ ต้องขออภัยพระกับสามเณรนะที่บำเพ็ญได้ทำหน้าที่ไปนะคะตอนนี้ท่านก็เป็นพระมหาหมดแล้วจ้ะก็คือแรกๆ
โอ้สาธุ
ต้องขออภัยเจ้าภาพเลยคือคุณแม่ก็จะกินเหล้ายาดองเงี้ยค่ะ แล้วก็ เย็นมาก็เมาแบบ อ้วกเอาคางเอาหัวไปวางคอห่านอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
อาเจียนสามีกลับมาก็ทำกับข้าวไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าพอมาได้รู้จักกัน บำเพ็ญก็เอาหนังสือไปให้อ่านแล้วก็ชวนไปวัดชวนนั่งสมาธิตั้งแต่พระกับสามเณรยังเพิ่งได้ขวบกว่าเงี้ยค่ะ ก็ชวนไปเรื่อยๆประคองไปเรื่อยๆเรื่อยๆจน แม่ลูกอ่อนนะเวลาไปวัดเขาก็จะเหนื่อยอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะพูดบอกว่าไม่ไปแล้วต่อไปนี้ไม่ไปแล้วคือทั้งจุทั้งอุ้มทั้งอุ้มทั้งจูงอย่างเงี้ยค่ะแล้วขึ้นรถบัสไปแล้วก็เดินไกลแต่พอตอนหลังเราก็ชวนบ่อยๆบ่อยๆชวนนั่งสมาธิชวนให้รักษาศีลชวนให้
ค่ะ
รักษาคือดูแลความสะอาดบ้านยูจีไฟอะไรเงี้ยเราก็สอนเขาอะ
อืม
จนตอนหลังนี่ลูกบวชหมดเลย2 คน
โอ้สาธุ
เขาก็บอกว่าขอไว้คนนึงเอาไว้เลี้ยงแล้วบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเอาเป็นลูกพระพุทธเจ้าเลยเดี๋ยวบุญก็จะหล่อเลี้ยงเราเนี่ยค่ะแต่ว่าพระกับสามเณรท่านมีบุญมากค่ะท่านบวชจบป.6
อืม ค่ะ
ปุ๊บไปบวชจบป.6 ปุ๊บไปบวชทั้ง2 องค์
อืม
ก็ปลื้มกลายเป็นตอนนี้ คนในหมู่บ้านน่ะก็จะบอกว่า ไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกหรือไงเอาไปให้วัดเลี้ยงหมด
อ่า
แต่ตอนหลังมา ลูกคนที่ไม่ได้ไปเข้าวัดก็เกเรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
เกเรติดยาแล้วก็จะมาถาม
ม
แหม่มกับสหทนบอกว่า เลี้ยงลูกยังไงอ่ะถึงมีความสุขเนาะไม่ต้องหาซื้อรองเท้ากระเป๋าไม่ต้องห่วงว่าลูกไป อยู่ที่ไหนกลับมาบ้านหรือยังอะไรไม่ต้องห่วงเลย
อืม
ความสุขจังเลยอ่ะอยากจะฝากลูกเขาไปบ้างอ่ะได้ไหมแต่ว่ามัน
อืม
เลยเวลาแล้วนั้น
<laughs> เลยเวลานั้นมาแล้ว
เลยเวลานั้นไปแล้วอะค่ะ
โอ้ เห็นไหมคะ โอ้มันเห็นชัดๆเลยเนาะกับเคสที่มันเกิดขึ้นใกล้ๆตัวพี่เพนเลย
ค่ะ
อืม
ก็ยังปลื้มอยู่เพราะว่าพระท่านยังบวชอยู่แล้วก็สามเณรก็จะบวชปีนี้แล้วค่ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่จะเห็นหน้าพี่เพนตลอดเลยนั่นก็คือการชวนบวช ตรงนี้อยากให้พี่เพนได้เล่าว่าการออกไปทำหน้าที่อะค่ะคือทุกๆคนอาจจะมองว่าอุ๊ยไปชวนบวชมันจะยังไงมันจะได้อะไรตรงนี้อยากให้พี่เพนได้พูดจากใจเลยว่าเวลาไปทำหน้าที่ตรงนี้ มันได้อะไรกับตัวพี่เพนหรือว่าทีมงานที่แบบออกไปทำหน้าที่กันอย่างนี้บ้างคะ
โหได้ความสุขได้ความปลื้มใจ ได้บุคลากรคือได้คนใหม่มาคืนเขาเรียกว่าคืน
คือสังคม
คนดีให้สังคม
อืม
จริงๆเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราไปหาชวนบวชเนี่ยแต่ละคนไม่มีศีลเลยนะ
ค่ะ
ไม่มีศีลห้าเลยแล้วก็เป็นเคสที่ประทับใจมากคือตอนที่เราไปชวนบวชเนี่ย เขากำลังนั่งกินเหล้ากับเพื่อนน่ะในตลาดนัดเนี้ยค่ะ แต่พอไปชวนบวชแล้วอ่ะแล้วก็ รับปากบวชแล้วก็ไปบวชจริงๆ แต่เพิ่งมารู้ทีหลังว่าโอ้โหเขามีทั้งเมียน้อยเมียหลวงอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็วันถวายบาตรผ้าไตรเมียน้อยลงทะเบียนถวายบาตรก่อนเมียหลวงมาทีหลังโอ้โหวัดแทบแตกเลยค่ะวันนั้นอ่ะ
<laughs>
ก็
แล้วเราแก้ปัญหายังไงคะตรงนี้
บำเพ็ญก็ต้องประหลอกฝ่ายเมียหลวงเงี้ยค่ะว่าให้ใจเย็นๆนะสิ่งแบบนี้บำเพ็ญเจอมาแล้วเงี้ยค่ะ
อืม
ใจเย็นๆวันนี้เป็นวันงานบุญใหญ่ให้รักษาใจไว้นะคนบวชมีศีลแล้วก็อธิบายให้ประหลอกให้ใจเย็นๆแต่โอ้โหเขามาก็เป็นสิบเลยค่ะ
อืม
กะมาลุยแหลกลานเลยอ่ะ
อืม
แต่พอตอนหลังมานี่ ท่านบวชพระอยู่2 พรรษานะคะ แล้วก็สึกออกมานี่รักษาศีลทุกวันนี้ยังรักษาศีลอยู่เลยค่ะ
อืม
เลือกครอบครัว เลิกเมียน้อยเลิกครอบครัวแล้วก็ คนในบ้านเขาทุกคน พูดออกมาเลยแม้กระทั่งผู้ที่บวชนะคะ เขาบอกขอบคุณคุณบำเพ็ญและทีมงานนะคะที่ไปชวนเขาบวช เพราะว่าเหมือนดึงเขาขึ้นจากนรกเลยค่ะ
อืม
ถ้าไม่ชวนบวชวันนั้นก็ไม่รู้เรื่องบุญเรื่องศีลเลย แต่พอทุกวันนี้ครอบครัวเขาจะรักเรามากเลยเห็นที่ไรเห็นทีมงานบำเพ็ญนี่จะรักมากเลยบอกว่าขอบคุณมากนะที่ทำให้ครอบครัวเขามีความสุข ภรรยาเขามีความสุขโอ้โหเขาขอบคุณปลื้มมากเลยเขาบอกไม่คิดว่าจะมามีถึงวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห คือมันพลิกชีวิตให้คนคนหนึ่งสามารถที่จะกลับมามีศีลแล้วเป็นคนที่ดีของสังคมให้มันเกิดขึ้นได้
ค่ะ
แล้วทำให้ปัญหาต่างๆที่แบบ คือมันก็เป็นปัญหาคลาคาซังเนาะ ปัญหาครอบครัวปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย มันแก้ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีศีล
ค่ะ
แต่พี่เพนเนี่ยสามารถทำให้เขาสามารถแก้ปัญหาณจุดนี้ได้ด้วยการรู้จักศีลแล้วก็รักษาศีล ทีนี้เรื่องราวแหมฟังแต่เรื่องปลื้มๆนะคะพี่เพนทีนี้อยากถามว่าการทำหน้าที่เนี่ยมันก็ต้องมีปัญหามีอุปสรรคที่เข้ามาวัดใจของพี่เพนแล้วก็ทีมงาน ตรงนี้พี่เพนอยากให้พี่เพนให้โน้ตฮาวในการทำหน้าที่ว่า สามารถที่จะใช้กำลังใจอะไรในการที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆแบบนี้ไปได้อะค่ะ
จริงๆเข้าวัดมา 22 ปีนะคะ ก็ยังไม่เคยหมดกำลังใจในการทำหน้าที่เลย
อืม
มันมีพลังอ่ะ แล้วมันมีความสุขอ่ะที่เราออกไปทำทุกครั้งนะคะ แต่โนว์ฮาวคือบางทีอ่ะเราไปเจอคนที่พูดแรงมาก ด่าหลวงพ่อแรงมาก แต่ด่าเรายังไม่เจ็บเลย แต่พอด่าหลวงพ่อมันเจ็บมาก แต่เราต้องนิ่งแล้วก็อดทนฟังเขาทุกเรื่อง
อืม
พอฟังเขาทุกเรื่องเสร็จ พอเขาพูดหมดแล้วอ่ะ เราค่อยอธิบายแบบใจเย็นๆ นิ่งๆ ในสิ่งที่เรารู้มา แล้วอธิบายให้เขาฟัง แล้วบางคนก็คุยเรื่องสมาธิอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เหมือนเขาคุยว่าเขารู้เยอะอ่ะ แล้วก็ปฏิบัติธรรมถึงขั้นไหนขั้นไหนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็พูดเล่าจนหมดเลย เราก็ฟังเขา แล้วเราก็ไปถามจุดที่เขาสะดุดอ่ะ
อืม
ที่เขาไปไม่ได้เงี้ย เราก็พูดต่อว่าถึงตอนนี้เราไปยังไงต่อ เขาบอกเขาก็ได้อยู่แค่นี้
อืม
เราก็บอกว่าถ้าทำอย่างนี้อย่างนี้ไปได้อย่างนี้อย่างนี้ เขาเลยบอกอ๋อเหรอ จากที่เขานั่งบนโต๊ะอ่ะ
ค่ะ
เขาลงนั่งข้างล่างเลยนะ
อืม
พอเราไปคุยอ่ะคือที่นั่งไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ เขานั่งบนเก้าอี้เรานั่งบนพื้นเงี้ยค่ะ แต่พอเราคุยปุ๊บเขาลงนั่งพื้นเลยนะ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหอย่างนี้นะ ยกให้เป็นอาจารย์เลยผมบอกไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์ อาจารย์คืออยู่ที่วัด
อ
ก็อืยากชวนไปที่วัดค่ะ
ม
ไปเรียนรู้ต่อ เพราะว่าธรรมะเขาว่าดีอยู่แล้วเงี้ยค่ะ แล้วก็อธิบายเข้าไป
อืม
แต่จริงๆแล้วว่าการรักษาใจเราอ่ะหนึ่งเราต้องนั่งสมาธิทุกวันค่ะ สำคัญมากคือ เราเหนื่อยแค่ไหนก็ช่างกลับมาเราต้องนั่งสมาธิ แต่พอเรานั่งสมาธิปุ๊บมันเหมือนการชาร์จแบตกับครูบาอาจารย์ หรือเหมือนกับ มันมาเคลียร์ล้างอ่ะ ให้ใจเราใสแล้วก็มีพลังต่อเงี้ยค่ะสำคัญคือนั่งสมาธิด้วยค่ะ
อืมในการที่จะ มีกำลังใจทำหน้าที่แบบไม่มีที่สิ้นสุดแบบพี่เพนแบบนี้ก็คือการนั่งสมาธิไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนาะไม่ใช่แค่เรื่องของการทำหน้าที่แบบพี่เพนเรื่องการเรื่องงานเรื่องชีวิตต่างๆเนี่ยสมาธิมันก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้เรามีพลังในการทำหน้าที่ต่างๆต่อไปทีนี้โอ้โหเวลานะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
<laughs> ไม่เยอะเลยนะคะพี่เพนคุยได้สนุกสนานมากเลยสมาชิกนี่นะคะคอมเมนต์กันมามากมายเลยนะคะนี่ต้องถามเลยว่า
ค่ะ
คือ 22 ปีใช่ไหมคะที่พี่เพนบอกว่าได้มีโอกาสเข้าวัดพระธรรมกายจนถึงทุกวันนี้ค่ะวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่เพนแล้วก็ครอบครัวบ้างคะ
ค่ะ โอ้โหถ้าพูดถึงวัดธรรมกายได้ให้อะไรเหรอให้ทุกอย่างในชีวิตคือให้แสงสว่างในการดำเนินชีวิต ที่ถูกต้อง แล้วก็เหมือนชี้ทางเป็นเข็มทิศของชีวิต ตั้งแต่ภพนี้ยันภพหน้ายัง หลังจากตายไปแล้วเราก็ได้ชีวิตที่ถูกต้องไปอะค่ะ มันเป็นคุณค่ามหาศาลเลยที่วัดพระธรรมกายให้แค่นี้ ถือว่าคุ้มที่สุดละในการ ชี้ทางเดินของชีวิตที่ถูกต้องอะค่ะ
อย่างกับคำที่ เคยมีคนกล่าวเอาไว้นะว่าจะมีเงินสักกี่บาทที่จะสามารถสร้างคนดีให้คืนสู่สังคม แล้วก็ให้คนคนนั้นมีความสุขได้ มันไม่มีจำนวนเงินมาวัดได้ว่าให้เงินไปเท่าไหร่แล้วคนคนนี้จะเป็นคนดีไม่มีอะไรการันตีนอกจากคนคนนั้นได้มีโอกาสมาเรียนรู้อย่างที่พี่เพนและครอบครัวได้มีโอกาสมาเรียนรู้และก็ทำหน้าที่เป็นแสงสว่างส่งต่อไปยังทุกคนอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมีชีวิตดีๆที่เกิดขึ้นแบบพี่เพนด้วยวันนี้สมาชิกนะคะพิมพ์กันเข้ามามากมายเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านของพี่ลาวันนะคะบอกว่าอนุโมทนาบุญกับพี่บำเพ็ญนามวงศ์ด้วยค่ะเมื่อรู้และเข้าใจเรื่องการทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิแล้วได้ทำหน้าที่ผู้นำบุญได้ยอดเยี่ยมสาธุนะคะโอ้โห
ค่ะ
มีแต่คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้พี่เพนแล้วก็ทีมงานนะคะบำเพ็ญบารมีแพร่กษาเนี่ยทำหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มกำลังต่อไปไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะก็ช่วยกันในการนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจของชาวไทยแล้วก็ชาวโลกต่อไปวันนี้ขอบคุณพี่เพนมากๆเลยนะคะมีโอกาสมาพูดคุยในรายการ Zoom Idol ของเราขอบคุณมากค่ะ โอ้โหนะคะเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันได้เลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะที่เราได้มาคุยเรื่องราวดีๆกับที่เกิดขึ้นจริงๆเลยในครอบครัวของพี่บำเพ็ญนะคะวันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ